บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด ใครมี หก ข้อนี้ครบ รับเงินสด สองร้อย บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด นี้ ใครที่มี หก ข้อนี้ครบ คุณรับเงินสด สองร้อย บาทไปเลย มาดูกันว่าเงินสด สองร้อย บาท จะเป็นของคุณในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้หรือเปล่าครับ มาดูไปพร้อมกันเลย ง่ายๆก็คือทั้ง หก ข้อในคลิปนี้ ถ้าคุณมีครบก็รับเงินสด สองร้อย โอนเข้าบัญชีไปเลยครับ คุณสามารถใช้เงินตรงนี้ได้เลยในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะ เมื่อเงินโอนเข้า มาดูกันเริ่มต้นที่ข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่ง คุณต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ โดยคุณต้องลงทะเบียนผ่าน ตรวจสอบคุณสมบัติผ่าน ยืนยันตนผ่าน หรือพูดง่ายๆก็คือคุณต้องผ่านทั้งกระบวนการของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นบัตรสวัสดิการที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์นะครับ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นรุ่นใหม่ รุ่นเก่าคือบัตรสวัสดิการที่ใช้บัตรสวัสดิการในการใช้สิทธิ์ ซึ่งรุ่นนั้นเนี่ยมีการปิด ใช้งานไปแล้วนะครับผม นะโอเคนะครับเมื่อมีการปิดใช้งานไปแล้วเนี่ยก็แสดงว่าตอนนี้นะปัจจุบันครับคนที่จะได้ใช้สิทธิ์คือคนที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่เพียงเท่านี้เองนะครับมีแค่นั้นเองนะอันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งครับได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ลงทะเบียนผ่านตรวจสอบรหัสผ่าน ยืนยันตัวตน ผ่านนะครับโอเคนี่ก็คือข้อแรก คุณผ่านหรือเปล่าถ้าผ่านยินดีด้วยครับผ่านข้อที่หนึ่งอย่างสบายๆไปเลย เราไปต่อกันครับก็คือข้อที่สองครับคือคุณต้องไม่ได้ทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ อย่างที่ผมได้เคยบอกนะครับว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยหลายๆคนนะครับที่ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าในเดือนธันวาเนี่ยทำผิดกฎ ก็จะทำให้โดนยกเลิกสิทธิ์ไปได้นั้นหากคุณยังไม่ได้เคยทำผิดกฎครับก็รอดไป แต่ถ้าคุณทำไปแล้วนะแล้วยังตรวจไม่เจอเนี่ยอันนี้ก็ยกผลประโยชน์ไปนะครับยังไม่เป็นไรนะครับยังรอดอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ครับคุณทำแล้วรัฐตรวจเจอเนี่ยงานเข้านะครับ จริงๆแต่จริงๆมันไม่ควรทำอยู่แล้วเพราะถ้าทำเนี่ยยังไงมันสักวันมันมีโอกาสพลาดนะครับ เหมือนกับการทำอะไรบางอย่างที่ ไม่ไม่ควรทำนะครับ นะแล้วมีสักวันหนึ่งหลักฐานมันมามันก็จะถูกเปิดเผยนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ใจเย็นๆนะครับค่อยๆ ดูให้ดีๆนะครับ โอเคอันนี้ก็คือในส่วนของข้อที่สองสำหรับกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถ้าจะพูดแบบเร็วๆนะครับก็คือหลักๆก็จะมีที่คุณโดนกันเยอะคือการแลกเงินสดนะครับการซื้อสินค้าที่ห้ามซื้อแบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณไปทำเนี่ย แล้วรัฐตรวจเจอพอดีก็จะทำให้โดนยกเลิกสิทธิ สวัสดิการแห่งรัฐรวมถึงจะไม่ได้เงินในตรงนี้ด้วยนี่คือข้อสอง ข้อที่สามครับเคยได้เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เงินเข้าบัตรประชาชนในเดือนปัจจุบันครับในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนก็คือในเดือน พฤศจิกาคุณได้เงินเข้ารวมถึงธันวาเนี่ยคุณได้เงินเข้านะครับหากเป็นเช่นนี้ครับคุณได้เงินเข้าตามปกตินะครับ ตรงนี้แสดงว่า คุณ ไม่คือไม่มีปัญหาอะไรในการที่โดนยกเลิกสิทธิ์หรือเป็นสุขภาพของบัตรสวัสดิการของคุณเนี่ยเป็นสุขภาพที่ปลอดภัยนะครับแล้วรอดยังไม่ได้โดนแบบใบเหลืองใบแดงอะไรแบบนี้ นะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะ ถ้าเกิดว่าคุณได้เงินเข้าก็แสดงว่าการันตีเลยว่าข้อหนึ่งข้อสองที่ผ่านมาเนี่ยคุณผ่านแน่นอนนะครับ โอเค เราไปต่อกันครับข้อที่สี่ครับคุณจะต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน นะกับเลขประจำตัวประชาชนสิบสามหลักให้เรียบร้อย หากคุณยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนครับนี่คือโอกาสที่คุณจะต้องผูก แล้วนะด่วนเลยด้วยเพราะว่าการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเนี่ย จะทำให้คุณ ได้รับเงินสองร้อยตรงนี้ครับหากยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนนี่คือโอกาสที่ต้องไปผูกแล้วนะหลายๆคนเนี่ยผูกกันไปหมดแล้วนะครับแต่อาจจะมีคนที่ไม่ผูกอันนี้พูดเผื่อเอาไว้นะครับ เพราะว่าการจะรับเงินในต่างๆไม่ว่าจะเป็นเงินอะไรต่างๆตอนนี้ที่เป็นเงินสดที่รัฐมอบให้เป็นเงินสดนะครับทุกเงินเหล่านี้เนี่ยจะต้องผูกพร้อมเพย์ กับบัตรประชาชนทั้งสิ้นเพราะว่ารัฐมีช่องทางเดียวครับที่จะโอนเงินให้คุณครับคือโอนผ่านพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวประชาชน สิบสามหลักดังนั้น ใครที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนสิบสามหลักแล้วก็จะสามารถรับเงินตรงนี้ได้ ดังนั้นคุณผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนสิบสามหลักแล้วหรือยังถ้าผูกแล้วก็รับเงินได้แน่นอนนี่คือข้อที่สี่ครับ ข้อที่ห้าครับเมื่อผูกพร้อมเพย์แล้วบัญชีที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์คุณต้องเช็คด้วยว่าบัญชีเหล่านั้นเปิดใช้งานในปัจจุบันหรือเปล่า เพราะหากว่าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนของคุณเนี่ยมีการปิดใช้งานไปครับ ทุกครั้งที่บัญชีคุณปิดใช้งานไปสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เงินคุณก็จะไม่สามารถรับได้มันเหมือนกับว่า คุณมีพัดลมแต่คุณไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับการปิดใช้งานไปมันคืออารมณ์ประมาณนั้น ดังนั้นนะครับหากคุณ จะต้องการที่จะจัดการในปัญหาในส่วนตรงนี้เนี่ย ก็คือคุณจะต้องไปเช็คครับว่าบัญชีที่คุณ เปิดใช้งานในปัจจุบันเนี่ย มันปิดใช้งานอยู่หรือเปล่าโดยทำการนะครับบัญชีที่ผูกไว้ในบัตรประชาชนเนี่ยลองทำการโอนเข้าไปดูถ้ามันโอนแล้วมันขึ้นชื่อไม่ต้องโอนจริงก็ได้ถ้ามันขึ้นชื่อเนี่ย แสดงว่าบัญชีสถานะตอนนี้ครับยังเปิดใช้งานอยู่เงินก็สามารถเข้าได้นี่คือข้อที่ ห้าครับบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยเปิดใช้งานในปัจจุบันเพื่อจะสามารถรับเงินได้ นะครับตรงนี้สำคัญมากๆดังนั้นเนี่ยเมื่อบัญชีคุณเปิดใช้งานอยู่ก็จะรับเงินได้ถ้าปิดใช้งานตรงนี้จะรับเงินไม่ได้นะครับ นี่คือสำคัญมากคือข้อที่ ห้าครับบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเปิดใช้งานในปัจจุบันเพื่อรับเงิน ต่อไปข้อที่หกครับคุณต้องมีบัตรประจำตัวความพิการที่ยังไม่หมดอายุครับ เพราะว่าเงินในโครงการนี้เนี่ยในครั้งนี้จะมอบให้ในกลุ่มที่มี เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวความพิการนะครับหาก ไม่มีการ ผ่านคุณสมบัติเข้าร่วมตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ได้นะดังนั้นเนี่ย คนจะได้รับตรงนี้จะต้องมีบัตรประจำตัวความพิการที่ยังไม่หมดอายุเท่านั้นถึงจะได้เงินตรงนี้นะครับ ดังนั้นหากบัตรประจำตัวความพิการของคุณหมดอายุไปแล้วนะครับต้องไปต่ออายุให้เรียบร้อยหรือใครที่ไม่อยู่ในกลุ่มนี้ไม่มีบัตรประจำตัวความพิการก็จะไม่ได้เงินสองร้อยตรงนี้นะครับอันนี้เนี่ยต้องทำความเข้าใจนั้นถึงผมถึงบอกว่าต้องผ่านให้ครบ ทั้งหมดทุกข้อทั้งหกข้อนะครับเพราะว่าถ้าผ่านไม่ผ่านในข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้เงินคุณเนี่ยไม่ได้รับ ได้ โดยเฉพาะข้อที่หกเนี่ยสำคัญมากครับ ต้องมีบัตรประจำตัวความพิการที่ยังไม่หมดอายุถึงจะได้เงินเพราะว่าเงินในครั้งนี้เป็นบัตรสวัสดิการรัฐในกลุ่มผู้พิการที่ได้เงินสองร้อยนะครับ นะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่เป็นไปตามนี้ก็จะไม่สามารถที่จะรับเงินตรงนี้ได้นะครับนี่คือข้อที่ หกนะครับ เนื้อเงินตรงนี้เข้าก็จะเข้าทุกวันที่ยี่สิบของทุกเดือนนะเงินสองร้อยตรงนี้จะโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนสิบสามหลักนะครับในวันที่ยี่สิบทุกเดือนแต่ในของเดือนธันวาเนี่ยมันวันที่ยี่สิบนะครับมันตรงกับวันหยุดก็จะได้เร็วขึ้นครับเป็นวันที่สิบเก้า ธันวานะครับ ก็ยินดีกับทุกท่านที่จะได้รับเงินตรงนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันที่สิบเก้าธันวา คุณก็จะได้เงินเข้าสองร้อยสำหรับคนที่ผูกพร้อมเพย์ กับบัตรประชาชนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนหรือยังแล้วคุณผ่านตามหกข้อนี้ครบหรือเปล่าถ้าผ่านครบก็รับไปเลยครับในวันที่สิบเก้าธันวาคมหกแปดครับจำนวนเงินเนี่ยเป็นสองร้อยบาท สำหรับคนที่ผ่านครบเท่านั้นแต่หากคุณไม่ได้ผ่านครบในข้อไหนตรงนี้ก็จะยังไม่ได้แล้วบัตรสวัสดิการเนี่ยเราทวนย้ำกันอีกสักหน่อยนะครับสำหรับคนที่ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการตลอดทั้งเดือน ธันวาเนี่ยคุณยังมีเงินอีกที่เข้านะหากยังไม่ได้ใช้เงินในส่วนต่างๆและพลาดไปเนี่ยแนะนำว่าให้ไปดูคลิปที่ผมได้ทำคลิปว่าในเดือนธันวาคมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยได้เงินอะไรบ้างนะครับทั้งหมดนั้นรู้สึกจะได้ สามพันสามร้อย กว่าบาทเดี๋ยวผมจะใส่คลิปนั้นไว้ท้ายวิดีโอนี้คุณไปดูต่อได้เลยนะครับแล้วเมื่อคุณดูคลิปนั้นปุ๊บเนี่ยแล้วคุณเห็นปุ๊บ นะครับว่า เงินของคุณเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วคุณยังไม่ได้ไปใช้ก็ให้รีบไปใช้ นะเพราะไม่งั้นเนี่ย มันจะพลาดโอกาส มากๆนะครับที่คุณ จะ ได้ในส่วนตรงนี้ นะครับอันนี้ก็ ฝากเอาไว้ทุกท่านครับอย่าลืมไปดูคลิป เงินตลอดทั้งเดือนธันวาด้วยนะครับเพื่อที่คุณไม่พลาดว่าเงินตรงไหนยังไม่ได้ไปใช้ยังไม่ได้ไปลงทะเบียน นะครับโอเคก็ดูได้ท้ายวิดีโอนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ